ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พบเจอศัตรูที่แข็งแกร่งอีกคน ศพของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ยี่สิบ คนนอนเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นเลือดของเขาพวกเขาไหลจนเป็นสายโลหิต ผู้คนรอบๆต่างเบิกตากว้างเมื่อมองไปยังกองเนื้อกระจัดกระจาย และเจียนเฉินที่ตัวอาบเต็มไปด้วยเลือดอย่างอึ้งๆไม่มีใครคิดว่าจะเจอกับการต่อสู้แบบนี้ คนมากมายที่มาสังเกตต่างก็เป็นผู้คนทั่วไปแต่พวกเขาสามารถบอกได้อย่างง่ายๆว่าศพทั้ง ยี่สิบ ศพนี้เคยเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษมาก่อน เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้ง ยี่สิบ คนจากเมืองฟินิกซ์ได้มารวมตัวกัน มันก็น่าเหลือเชื่ออย่างมากแต่ไม่มีใครคิดว่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษจำนวนมากขนาดนี้ต้องมาตายพร้อมกันภายใต้น้ำมือของบุรุษหนุ่มอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า ปี ถ้าพวกเขาไม่ได้เห็นภาพเหล่านี้ด้วยตาของตนเอง พวกเขาก็ไม่อาจจะเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นแต่แม้ว่าจะได้เห็นถึงสิ่งเหล่านี้ พวกเขาหลายคนก็ยังไม่อาจเชื่อและคิดว่ามันเป็นภาพลวงตามากกว่าความจริง ฉากตรงหน้านี้ล้วนยากที่จะเชื่อ สายตาของเจี้ยนเฉินค่อยๆมองไปยังศพทั้ง ยี่สิบ คนตรงหน้าพร้อมกับหายใจหอบหลังจากผ่านการต่อสู้มากมายในเวลาสั้นๆแบบนี้พลังเซียนของเขาก็หายไปอย่างมากและทำให้เขารู้สึกเหนื่อย เจี้ยนเฉินรู้ว่าการอยู่ที่นี่ต่อไปมันไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดสัตว์อสูรระดับห้าได้ดึงดูดผู้คนมากมายของเมืองฟินิกซ์มาแอและมันทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมา แม้ว่าจะมีบางคนที่ดูแข็งแกร่ง แต่เจี้ยนเฉินก็ยิ่งกลัวว่ากลุ่มทหารรับจ้างและพวกพเนจรที่แข็งแกร่งได้หมายหัวเขาไว้จากเงามืด อย่างไรก็ตามเจี้ยนเฉินได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมสู้อีกต่อไป นอกจากนั้นแกนอสูรระดับห้าและทักษะการต่อสู้เป็นสิ่งที่เย้ายวน มันมีโอกาสที่ดึงดูดผู้คนเพิ่มเข้าไปอีก ตอนนี้เขาก็ได้ทดสอบพลังเสร็จแล้วและสังหารเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษไปอีกหลายคนด้วยจิตวิญญาณกระบี่ของเขา จิตวิญญาณกระบี่ของของเขาได้มีประสิทธิภาพลดลงอย่างมากในปัจจุบัน ตอนนี้เมืองฟินิกซ์นั้นอันตรายยิ่งกว่านอกเมืองเสียอีก จากนั้นสายตาของเจียนเฉินก็หยุดลงที่เข็มขัดมิติของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษอย่างไม่ได้ตั้งใจและดวงตาของเขาก็เปล่งประกาย เขาใช้กระบี่วายุโปรยบินไปฉกเข็มขัดมิติจากศพเหล่านั้นมาทั้งหมดแต่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขมากกว่าก็คือในขณะที่เขาได้รับเข็มขัดมิติมานั้น เขาก็ได้แหวนมิติมาอีกสามวง มันไม่ได้พูดเกินจริงที่จะบอกว่าแหวนมิติมีค่าและมีประโยชน์มากกว่าเข็มขัดมิติ แหวนมิติในทวีปเทียนหยวนเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงสถานะและความแข็งแกร่ง ซึ่งแตกต่างจากเข็มขัดมิติไม่ว่าเข็มขัดมิติจะหรูหรามากแค่ไหน มันก็ยังเป็นแค่เข็มขัดที่มีคุณภาพต่ำและมีความอ่อนด้อยกว่าแหวนมิติ หลังจากรวบรวมเข็มขัดมิติทั้ง ยี่สิบ เส้นและแหวนมิติอีกสามวงแล้วเจี้ยนเฉินก็ไม่อยากจะเสียเวลากับคนที่เหลือซึ่งยังคงเฝ้าดูเขาและออกจากบริเวณนี้ทันที เมื่อเห็นเจียนเฉินเดินเข้ามาหาพวกเขา เหล่าคนที่สังเกตการก็ได้สติจากความมึนงงทันทีและตะเกียกตะกายเปิดทางให้กับเจี้ยนเฉิน กระบี่วายุโปรยในมือของเจี้ยนเฉินยังคงมีเลือดไหลอาบหยดลงมาขณะที่เขาเดินฝ่าฝูงชนการปรากฏตัวของเขานั้นทำให้ผู้คนหวาดกลัวและทำให้พวกเขาอยากจะหนีไปให้ไกลที่สุดแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มแต่ก็ไม่มีใครกล้าประมาทเขา เจี้ยนเฉินได้เดินเข้ามายังม้าอสูรระดับหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆและหยุดลงเขาหยิบเหรียญม่วงออกมาสามเหรียญและมอบให้กับเจ้าของก่อนที่จะพูดว่าขายม้าอสูรนั่นให้ข้า โดยไม่รอแม้กระทั่งคำตอบเขากระโดดขึ้นไปบนม้าอสูรและดึงสายบังเหียนก่อนที่จะมุ่งไปทางประตูเมือง เจ้าของม้าอสูรพาหนะระดับหนึ่งนั้นเป็นเพียงแค่เซียนระดับสูงเท่านั้นและเขาก็ได้เห็นเจี้ยนเฉินฆ่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้งยี่สิบคนดังนั้นแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะพูดกับเขาห้วนๆเขาก็ไม่กล้าที่จะตอบโต้อะไร แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะไม่จ่ายเงินค่าม้าอสูรระดับหนึ่งให้เขาแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะปริปากพูดออกมา เจี้ยนเฉินนั่งอยู่บนหลังม้าเขาเดินไปตามทางด้วยความเร็วจนมาถึงหน้าประตูเมือง เจี้ยนเฉินโชคดีที่ไม่ได้เจออุปสรรคระหว่างทางแม้ว่าจะมีกลุ่มที่ทรงพลังในเมืองฟินิกซ์แต่มันก็มีแค่กลุ่มทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งเพียงกลุ่มเดียวหากต้องการสิ่งที่เจี้ยนเฉินครอบครองแม้ว่าแกนอสูรระดับห้าและทักษะการต่อสู้เป็นสมบัติล้ำค่าเกินกว่าจะถูกมองข้ามอย่างไรก็ตามหลังจากตระหนักได้ว่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้งสามสิบคนได้พบกับความตายภายใต้น้ำมือของบุคคลเช่นเขาพวกเขารู้สึกว่าราวกับโดนน้ำเย็นราดหัวพวกเขาจึงยกเลิกแผนการที่จะต่อสู้ของพวกเขาทันที หนึ่งในทหารยามที่อยู่บนกำแพงเมืองเห็นร่างที่อาบไปด้วยเลือดกำลังนั่งอยู่บนสัตว์อสูรระดับหนึ่งจากนั้นเขาก็ร้องเรียกสหายที่เป็นทหารยามทันทีประตูเมืองเริ่มส่งเสียงดังเพื่อเปิดทางให้เจี้ยนเฉินออกไปเพราะพวกเขาได้รับคำสั่งจากเจ้าเมืองให้ทำอย่างนั้น ภายในใจกลางเมืองเจ้าเมืองฟินิกซ์หวังว่าเจี้ยนเฉินจะออกจากเมืองไปอย่างสันติถ้าเจี้ยนเฉินยังคงอยู่ที่นี่ในท้ายที่สุดเขาก็จะกลายเป็นจุดสนใจและดึงดูดกลุ่มที่มีอำนาจจำนวนมากเข้ามาเจ้าเมืองหวังว่าจะไม่ถูกคนเหล่านั้นรุกราน เมื่อเห็นประตูเมืองเปิดเจี้ยนเฉินก็ยังคงเดินต่อด้วยความเร็วปกติก่อนที่จะวิ่งผ่านประตูเมืองท่ามกลางความตกใจของคนในเมือง ทันทีที่เขาพ้นจากประตูเมืองออกไปเจี้ยนเฉินก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกสำหรับเขาแล้วนอกเมืองนั้นปลอดภัยมากกว่าในขณะนี้เขาไม่ต้องการเจอภัยคุกคามที่ไม่สิ้นสุดหากไม่นับเหล่ากลุ่มผู้มีอำนาจในเมืองฟินิกซ์ใครจะรู้ว่านอกเมืองจะมีผู้มีอำนาจมากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเซียนปฐพีระดับสูงที่ซ่อนอยู่หลังจากที่เขาได้สังหารเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเหล่านั้นผู้มีอำนาจเหล่านั้นจะไม่ยอมรามือแต่เพียงเท่านี้การที่อยู่ในเมืองฟีนิกซ์นั้นก็หมายถึงการเผชิญหน้ากับปัญหาที่ไม่มีวันจบสิ้น ฮีฮีท่านมู่หยุนมีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งและท่านก็แข็งแกร่งตั้งแต่เด็กนี่เป็นเพราะพลังของทักษะการต่อสู้แม้ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแต่เจี้ยนเฉินก็ได้ยินเสียงของคนชราเหมือนกับว่าเขามาพูดอยู่ใกล้ๆเมื่อได้ยินอย่างนั้นใบหน้าของเจียนเฉินก็ซีดเซียวขณะที่เขากลับไปมองด้านหลังมีร่างร่างหนึ่งกำลังบินเข้ามาหาเข้าอย่างรวดเร็วห่างออกไปห้ากิโลเมตรความเร็วที่เขาใช้มันเร็วกว่าเจียนเฉินอย่างมาก บัดซบใบหน้าของเจี้ยนเฉินก็ซีดลงเมื่อเขาตัดสินจากความเร็วที่ชายคนนั้นใช้ความแข็งแกร่งของเขาอาจจะแข็งแกร่งกว่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษมาก ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเผชิญหน้ากับเซียนปฐพี ท่านเป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านมาหาข้าเพราะแกนอสูรระดับห้าทั้งสองอัน เสียงของเจี้ยนเฉินดังก้องไปทั่วทั้งบริเวณเฮออแกนอสูรระดับห้ามันมีค่ามากจริงๆนั่นแหละข้ายังคงไม่สนใจมันมู่หยุนข้าต้องการทักษะการต่อสู้ของเจ้ามอบมันให้กับข้าและข้าจะไม่ตามรังควานเจ้าอีกต่อไปชายชราตอบกลับมาจากด้านหลังของเขาเสียงของเขายังคงได้ยินอย่างชัดเจน เพียงแค่สองลมหายใจชายชราที่อยู่ด้านหลังห่างจากเจี้ยนเฉินห้ากิโลเมตรก็ย่นระยะทางลงมาเหลือสี่กิโลเมตร เมื่อเห็นว่าชายชรานั้นรวดเร็วแค่ไหนใบหน้าของเจี้ยนเฉินก็เริ่มที่จะเคร่งเครียดมากขึ้นขณะที่เขาลังเลเขากระโดดลงจากพาหนะและเริ่มหนีแม้ว่าสิ่งนี้จะใช้พลังของเขาแต่เขาก็เร็วขึ้นมากกว่าเดิมการขี่สัตว์อสูรนั้นยังช้ากว่าวิ่งด้วยตัวเองมากถ้าเขายังคงขี่สัตว์อสูรชายชราคนนี้จะตามเขาทันในที่สุด เจี้ยนเฉินยังคงวิ่งต่อไปอย่างเต็มที่แม้ว่าเขาจะรู้สึกแสบบาดแผลที่หลังของเขาเขาก็ยังคงวิ่งต่อไปหัวใจของเขาเต้นกระหน่ำกล้ามเนื้อของเขาก็กระตุกอย่างรวดเร็วใบหน้าของเขาซีดจางลงบนหน้าผากของเขาเริ่มมีเหงื่อไหลอาบ หากมันเป็นบาดแผลถากๆที่ด้านหลังของเขาเจี้ยนเฉินจะไม่รู้สึกเจ็บมากเท่าไรนักอย่างไรก็ตามตอนนี้ร่างกายของเขากำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วบาดแผลของเขาจึงฉีกขาดอย่างรุนแรงและส่งความเจ็บปวดออกมาอย่างต่อเนื่อง เจี้ยนเฉินไม่อาจทำอะไรได้ความรู้สึกเจ็บปวดที่อยู่ด้านหลังยังส่งมาเรื่อยๆขณะที่เขายังคงวิ่งตรงไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ต่อสู้กับชายชราผู้นี้แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าชายผู้นี้เป็นอันตรายอย่างที่ไม่รู้สึกมาก่อน ชายชราที่อยู่ด้านหลังเขานั้นแข็งแกร่งกว่าทุกคนก่อนหน้านี้แน่นอน เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินวิ่งเร็วขึ้นชายชรากอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะมู่หยุนเจ้ากำลังเสียแรงเปล่าเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกด้วยเหตุนี้ชายชราจึงเริ่มเร่งความเร็วขึ้นและเหาะเข้ามาใกล้เจี้ยนเฉินเรื่อยๆ สี่กิโลเมตร สามกิโลเมตร สองกิโลเมตรชายชรานั้นรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อในเวลาสั้นๆเขาได้ลดระยะทางจากห้ากิโลเมตรเหลือเพียงหนึ่งกิโลเมตรแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะวิ่งเร็วแค่ไหนมันก็ยังไม่พอที่เขาจะสลัดชายชราทิ้งไปได้ ด้วยความที่พลังเซียนได้ถูกใช้ออกไปมากขณะหลบหนีพลังของเขาจึงมีน้อยอย่างยิ่งในที่สุดชายชราก็อยู่ห่างจากเขาไม่ถึงห้าร้อยเมตรสุดท้ายเจี้ยนเฉินก็หยุดลงและหันไปเผชิญหน้ากับชายชรา เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินหยุดชายชราก็ลดความเร็วลงและหยุดห่างออกไป ยี่สิบ เมตรใบหน้าของเขายังคงยิ้มอยู่แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและประหลาดใจเมื่อมองมาที่เจี้ยนเฉิน อา วู่หยุนอาจจะไม่ใช่ชื่อที่แท้จริงของเจ้าแต่นั้นไม่สำคัญสำหรับข้าอย่างไรก็ตามการที่สามารถฆ่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ สามสิบ คนได้ด้วยความแข็งแกร่งในขอบเขตเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสุดยอดทำให้ข้าแปลกใจจริงใจจริงชายชรายิ้มเล็กน้อย เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่สดใสของชายชราเจี้ยนเฉินขมวดคิ้วน้ำเสียงของเขาฟังดูคุ้นหูแต่เขาไม่รู้ว่าเขาเคยได้ยินมาจากที่ไหน จากนั้นครู่เดียวเขาก็คิดออกเจี้ยนเฉินจำคนผู้นั้นได้เขาพูดเสียงต่ำออกมาว่าผู้อาวุโสถ้าข้าเดาไม่ผิดท่านมาจากตระกูลฮาริโต้ของเมืองลูสเจี้ยนเฉินมีความประทับใจอย่างลึกซึ้งกับตระกูลฮาริโต้เนื่องจากเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกของตระกูลที่ปรากฏในโรงประมูลฟินิกซ์สวรรค์ตระกูลฮาริโต้เป็นตระกูลที่ซื้อร่างสัตว์อสูรระดับห้าตัวแรกโดยที่ไม่มีใครเข้ามาแย่งท้ายที่สุดตระกูลฮาริโต้ก็จ่ายเพียงหนึ่งหมื่นเหรียญม่วงสำหรับซากอสูร จากเวลานั้นเจี้ยนเฉินก็รู้อย่างแน่ชัดว่าตระกูลฮาริโต้มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างน้อยๆตระกูลอื่นๆก็ยังคงต้องหลบเมื่อเจอกับตระกูลฮาริโต้ ชายชราพยักหน้าถูกต้องตาเฒ่าคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลฮาริโต้มู่หยุนข้าแค่ต้องการทักษะการต่อสู้ที่เจ้ามีแกนอสูรระดับห้าทั้งสองอันนั้นข้าไม่สนใจหรอก มองเข้าไปในตาของเจี้ยนเฉินชายชราก็แค่นเสียงว่าวู่หยุนเจ้าควรมอบทักษะการต่อสู้ตาเฒ่าอย่างข้าไม่ใช่คนที่เจ้าจะจัดการได้ง่ายๆเหมือนกับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษข้าคือเซียนปฐพีเจ้าไม่มีหวังที่จะหลบหนีไปจากข้าได้ด้วยความแข็งแกร่งแค่เซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสุดยอด เซียนปฐพีเมื่อเจี้ยนเฉินได้ยินเขาก็อ้าปากค้างแม้ว่าเขาจะคาดเดาความแข็งแกร่งของชายชราได้แล้วว่าน่าจะเป็นเซียนปฐพีก่อนหน้านี้แต่นั่นก็เพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นตอนนี้ชายชราตรงหน้าเขาเป็นเซียนปฐพีจริงๆเจี้ยนสูดลมหายใจอีกครั้งก่อนที่จะทำใจให้สงบผู้อาวุโสถ้าข้าบอกท่านนะว่าข้าไม่มีทักษะต่อสู้ท่านจะเชื่อข้าหรือไม่ ทันใดนั้นรอยยิ้มของชายชราก็แข็งค้างดวงตาของเขาเย็นชาและจิตสังหารก็แผ่ออกมาน้อยๆวู่หยุนความอดทนของข้ามีขีดจำกัดข้าไม่มีเวลาโต้เถียงกับเจ้านานนักดังนั้นรีบส่งมอบทักษะการต่อสู้มาไม่เช่นนั้นข้าจะบังคับเอาออกมาเองเขาเงียบอยู่เพียงชั่วครู่ขณะที่มีรอยยิ้มที่เย็นชากระตุกน้อยๆบนใบหน้าของเขาถ้าเจ้าไม่มีทักษะการต่อสู้มันก็ไม่ต่างกันมากเจ้าต้องไปกับข้าไปยังตระกูลฮาริโต้และเขียนมันให้กับข้าเจ้าจะต้องเขียนเกี่ยวกับวิธีที่เจ้าใช้ในการควบคุมอาวุธเซียนให้ลอยไปลอยมากลางอากาศได้ เมื่อได้ยินชายชราพูดเช่นนั้นหัวใจเจียนเฉินก็เต้นแรงมันไม่มีทางที่จะประนีประนอมกันเว้นแต่ว่าเขาจะส่งมอบทักษะการต่อสู้ให้กับเขาชายชราผู้เป็นเซียนปฐพีผู้นี้ก็จะไม่ยอมให้เขาออกจากบริเวณนี้เช่นนั้นก็เหลือเพียงการต่อสู้เสี่ยงตายที่น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เขาจะเอาชีวิตรอดไปได้ ในใจเจี้ยนเฉินก็รู้ว่าแม้ว่าชายชราคนนี้ต้องการฆ่าเขา เขาก็ไม่กล้าที่จะลองทำแบบนั้น แน่นอนก่อนที่เขาจะได้รับทักษะการต่อสู้ นี่ทำให้เจี้ยนเฉินรู้สึกหมดหนทางอย่างแท้จริง เขาไม่มีทักษะการต่อสู้ใดๆคนอื่นๆเข้าใจว่าบัญญัติกระบี่นภาเป็นทักษะการต่อสู้ เมื่อต้องตัดสินใจเจี้ยนเฉินก็ไม่มีความลังเลอีกต่อไป ขาของเขายันพื้นและเหาะถอยหลังไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นการกระทำของเจี้ยนเฉิน ชายชราก็ทำท่าดูถูกเหยียดหยามในขณะที่เขาบินไปยังทิศทางที่เจี้ยนเฉินถอยและยื่นมือออกมาเพื่อเตรียมที่จะคว้าคอของเจี้ยนเฉิน กระบี่วายุโปรยปรากฏขึ้นมาในมือของเจี้ยนเฉิน ต่อหน้าเซียนปฐพีเขาไม่อาจถอยหลังได้ เขาจะต้องใช้ไพ่ลับจิตวิญญาณกระบี่ กระบี่วายุโปรยกลายเป็นประกายแสงสีเงิน มีเสียงแหวกอากาศดังออกมาขณะที่มันพุ่งเข้าหาเซียนปฐพี ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตกหน้าผา ฮึ่มเช่นที่ข้าพูดไปชายชราผู้นี้ไม่ได้จัดการได้ง่ายเหมือนกับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เมื่อเห็นกระบี่วายุโปรยบินเข้ามาหาเขา ชายชราก็แค่นเสียงเย็นเขาโบกมือของเขาและพุ่งไปยังที่เจี้ยนเฉินอยู่ ปัง อัญญประกาศคู่ ฝ่ามือของชายชราตบไปที่กระบี่อย่างแรง ทำให้มันพุ่งตั้งฉากจนตกที่พื้นที่ห่างออกไปสิบเมตร ในขณะเดียวกันใบหน้าของชายชราก็มีอาการตกตะลึง เมื่อมองไปที่ฝ่ามือของเขาและเห็นแผลที่กระบี่วายุโปรยบาดฝ่ามือของเขาจนเลือดไหลออกมา เมื่อเห็นอาการบาดเจ็บที่ฝ่ามือ ชายชราก็เริ่มมีความสนใจและมองอย่างไม่อยากเชื่อ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งเขามองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยความอยากรู้อยากเห็นอีกครั้ง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรกระบี่วายุโปรยที่ถูกปัดออกไปก็ได้บินกลับมาหาชายชราอีกครั้งด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ใบหน้าของชายชราเปลี่ยนไปอีกครั้ง เขาโยกหลบออกไปที่ด้านข้างห่างออกไปสามเมตรกระบี่วายุโปรยได้แทงทะลุยังจุดที่เขาอยู่ก่อนหน้านี้ ทันใดนั้นกระบี่วายุโปรยก็วกกลับมายังชายชราทันทีและบินไปยังจุดที่ชายชราอยู่ ชายชรายกมือและโคจรพลังเซียนฉับพลันก็มีค้อนปรากฏขึ้นมาในพริบตา ค้อนเหล็กไม่เล็กไม่ใหญ่มันมีขนาดเท่ากับหน้าอกของผู้ใหญ่คนหนึ่ง มันถูกปกคลุมด้วยหนามแหลมสีน้ำเงินที่ยาวประมาณสองฟุตและมีลวดลายแปลกๆ ชายชราเหวี่ยงค้อนของเขาและทุบมันลงไปที่กระบี่วายุโปรย ติง อัญญประกาศคู่ ค้อนเหล็กทุบลงไปที่กระบี่วายุโปรยอย่างแรง ส่งผลให้กระบี่ปลิวกระเด็นออกไปพร้อมกับเสียงที่ดังสนั่น ในเวลาเดียวกันเลือดลมของเจี้ยนเฉินตีกลับขึ้นมาถึงลำคอของเขา ใบหน้าของเขาซีดเซียวราวกับแผ่นกระดาษ มู่หยุนข้าจะถามเจ้าอีกครั้งมอบทักษะการต่อสู้มาครั้งต่อไปที่เจ้าสู้กับข้าข้าจะไม่ยั้งมืออีกแล้วชายชรามองไปที่เจี้ยนเฉินอย่างหนักแน่นขณะที่เขาพูด ในความเป็นจริงชายชราก็ไม่แน่ใจว่าทักษะต่อสู้นั้นอยู่กับเจี้ยนเฉินหรือไม่ดังนั้นตอนแรกเขาไม่กล้าพยายามฆ่าเจี้ยนเฉินเพราะเขารู้ว่าตราบใดที่เจี้ยนเฉินยังมีชีวิตอยู่และไม่ยอมมอบทักษะให้กับเขาเขายังคงสามารถบีบบังคับให้เขากลับไปที่ตระกูลของเขาได้และบังคับให้เขาเขียนมันออกมาถ้าเขาฆ่าเจี้ยนเฉินเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้รับทักษะการต่อสู้นี้ เจี้ยนเฉินหันกลับมามองและกัดปากด้วยความโกรธก่อนที่จะพูดตระกูลฮาริโต้ข้าขอจดจำชื่อนี้ไว้เจ้ากล้าที่จะแจ้งชื่อของเจ้ากับข้าหรือไม่ ชายชรามีใบหน้าเยาะเย้ยกับคำพูดของเจี้ยนเฉินฮะ เจ้ายังต้องการแก้แค้นฮึ่มสำหรับคนที่ยังไม่บรรลุเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษยังคงต้องการแก้แค้นตระกูลฮาริโต้ของข้าเจ้านี่มันโง่เง่านักหากต้องการที่จะรู้ชื่อข้าได้จำเอาไว้ให้ดีตาเฒ่าคนนี้ชื่อหอยานโคเชอร์ หอยานโคเชอร์ข้าจะจำเอาไว้เจี้ยนเฉินถมน้ำลายหลังจากที่เขาพูดจบกระบี่วายุโปรยก็บินกลับไปหาชายชราอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเจี้ยนเฉินไม่มีท่าทีที่จะส่งมอบทักษะการต่อสู้ตาของชายชราก็กลายเป็นเย็นเยียบในที่สุดเขาก็ไม่อาจอดทนได้อีกต่อไปค้อนในมือของเขาระเบิดพลังเซียนสีน้ำเงินขณะที่เขาใช้ค้อนทุบไปที่กระบี่วายุโปรย กระบี่วายุโปรยก็ถูกค้อนเหล็กทุบอีกครั้งและวิถีก็เบี่ยงออกไปกระบี่วายุโปรยก็เปรียบดังอสรพิษมันหลีกเลี่ยงค้อนเหล็กและพุ่งที่ลำคอของชายชรา ในเวลาเดียวกันเจี้ยนเฉินก็บินไปข้างหน้าราวกับลูกกระสุนที่ถูกยิงขณะที่เขาวิ่งหนี พึ่งมันก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดีชายชราเยาะเย้ยขณะที่เขารั้งค้อนกลับมาเพื่อป้องกันกระบี่วายุโปรยเขาทะยานออกไปครึ่งเมตรเพื่อหลบหลีก ในช่วงเวลาสั้นๆเจี้ยนเฉินก็หนีห่างออกไปห้าสิบเมตรก่อนที่เขาจะเรียกกระบี่วายุโปรยกลับมาที่มือของเขา เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินหนีห่างออกไปห้าสิบเมตรดวงตาของชายชราก็มีจิตสังหารลอยออกมาเซียนผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่ามดที่อ่อนแอเมื่อเทียบกับเซียนปฐพีเขาไม่อาจอยู่ในสายตาเมื่อเห็นว่ามดตัวนี้กำลังวิ่งหนีคนอย่างเขามันเป็นเหมือนกับความอัปยศอย่างแท้จริง เมื่อข้าจับเจ้าได้เจ้าจะร้องขอความตายชายชรากู่ร้องออกมาขณะที่บินไล่เจี้ยนเฉิน ความเร็วของเซียนปฐพีนั้นเร็วกว่าเจี้ยนเฉินมากในเวลาสั้นๆห้าสิบเมตรก็ถูกร่นลงเหลือยี่สิบเมตร จากนั้นเจี้ยนเฉินก็เหวี่ยงกระบี่วายุโปรยในมือของเขาไปหาชายชราด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง เมื่อนึกถึงการโจมตีของเจี้ยนเฉินชายชราที่มีความแข็งแกร่งของเซียนปฐพีแต่เขาก็ยังไม่กล้ามองข้ามร่างกายของเขาหลบหลีกไปด้านข้างแต่เพราะการทำเช่นนั้นทำให้ความเร็วของเขาช้าลงในเวลาสั้นๆ กระบี่วายุโปรยกลับวกกลับกลางอากาศและพุ่งเข้าใส่ชายชราอีกครั้ง ชายชรามองอย่างโกรธโกรธในตอนนี้ค้อนเหล็กในมือของเขาทุบออกมาด้วยพลังเซียนเต็มที่ขณะที่เขาทุบค้อนเหล็กเขาก็หวังว่าจะทำลายกระบี่วายุโปรย กระบี่วายุโปรยเบี่ยงเส้นทางไปอีกครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงการทุบของชายชรา ปัง อัญประกาศคู่ ความแข็งแกร่งของชายชราที่ระเบิดออกมานั้นทรงพลังอย่างมากเนื่องจากเขาไม่สามารถรั้งค้อนกลับมาได้ อาวุธจึงปะทะกับพื้นดินอย่างแรง พลังเซียนที่อยู่ในมือของเขาระเบิดพื้นดินจนทำให้เกิดหลุมกว้างกว่าสองเมตรทันที เจี้ยนเฉินเรียกกระบี่วายุโปรยกลับและยังคงทำต่อไป หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินก็ยังคงทำแบบเดิมซ้ำๆในขณะที่เขาหนีไปด้านหน้าเขาก็จะควบคุมกระบี่ของเขาเพื่อถ่วงเวลาชายชรา สิ่งเหล่านี้ยังคงดำเนินต่อไปเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วยามบนภูเขาลูกใหญ่แต่สุดท้ายเจี้ยนเฉินก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหยุดนับตั้งแต่ที่เขามาถึงหน้าผา หลังจากที่เขาพุ่งเข้ามาในป่าเพื่อหลบหนีพร้อมกับใช้พลังวิญญาณของเขาควบคุมกระบี่เพื่อถ่วงความเร็วของชายชรา เจี้ยนเฉินในตอนนี้ได้หมดแรงแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะความตั้งใจที่แรงกล้าของเขาที่คอยผลักดันเขามาจนถึงตอนนี้ เขาอาจจะล้มลงกับพื้นนานแล้วท้ายที่สุดการควบคุมกระบี่ก็กินพลังวิญญาณอย่างมาก ตอนนี้เสื้อผ้าของเจี้ยนเฉินเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและหลังของเขาก็เต็มไปด้วยเลือด เจี้ยนเฉินรู้สึกวิงเวียนอย่างมากราวกับว่าเขาไม่ได้นอนมาทั้งอาทิตย์ เวลานี้เขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการนอน บัดซบนี่มันหน้าผา บังคับให้ตัวเองหยุดเจี้ยนเฉินมองไปที่หน้าผาด้วยหัวใจที่เต้นรัว สายตาของเขาดูสิ้นหวังมากในตอนนี้ เขาไม่กลัวตายแต่ว่าเขาไม่ต้องการตายแบบนี้นอกจากนี้ในโลกนี้ยังมีมารดาที่เขารักมากและพี่ๆที่คอยดูแลเอาใจใส่เขาเช่นเจียงหยางหูและเจียงหยางหมิงเย่วอ น่าอดสูจริงๆเจ้าควรตายได้แล้ว ในเวลานั้นเสียงคำรามราวกับฟ้าร้องก็ดังออกมาจากเบื้องหลังของเขา เจียนเฉินมองเห็นชายชราที่กำลังพุ่งเข้ามากับค้อนแอลมันกำลังจะโดนหลังของเขาแล้ว ปัง อัญประกาศคู่ ตั้งแต่ที่เจี้ยนเฉินหมดแรงเขาก็ไม่มีแรงพอที่จะหลบการโจมตีของชายชรา สุดท้ายเขาก็ถูกส่งกระเด็นไปทางหน้าผา เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินหายลับสายตาไป ใบหน้าของชายชราก็ว่างเปล่าความโกรธในหัวใจของเขาก็จางหายไปทันที ในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นหน้าผาสูงเบื้องหน้าของเขา นี่มันหน้าผางั้นเหรอ ข้า ข้าทำให้เขาตกหน้าผา มันจบแล้ว ข้า ทักษะการต่อสู้ของข้า เมื่อมองไปยังทิวทัศน์เบื้องหน้า ชายชราก็รู้สึกปวดใจ